พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สาธุเจ้าค่ะ เราต้องรออยู่ที่ต้นโคนมะพร้าว เปรียบเทียบเงาที่เรารอพอบรรลุ สติใจ ตั้งแต่เช้าถึงตอนเย็น ก็เห็นแสงพระอาทิตย์ รุ่งอรุณบุญสายตา พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ